ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสร่วมโครงการอารักษ์จิ๋วและอารักษ์ผู้ใหญ่ระดับประเทศปี สองพันยี่สิบเอ็ด แค่ฟังโครงการก็รู้สึกว่าแบบยิ่งใหญ่มากแล้วอะ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าคือแรงบันดาลใจอะอันดับแรกเลยคือมาจากอากงอาม่า อากงอาม่าของน้องเบต้ากับน้องอาฟาแล้วก็ป้าดา ก็เลยคิดคุยกับสามีคือซุ่มอีกเหมือนเดิม <laughs> คือสมัครเองเลยแล้วก็ทำเพราะตอนที่เริ่มสมัครน่ะรู้สึกเฮียก็ดีใจมาก แล้วก็ไปไปเดินหาซื้อของ มันต้องมีวัตถุดิบอะค่ะ คือข้อหนึ่งต้องมีสมุด แล้วมีปากกา ก็ปรึกษากัน ก็เดินไปไปที่ห้างอะไปนั่งคิดค้น ก็ได้สมุดเล่มนี้มา <laughs> แล้วก็ปากกา ทีนี้ก็มานั่งทำเอ่อปกติแล้วอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสืออะค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ชอบลุยเลย มีงานอะไรทำก็คือลุยเลย แต่ว่ามันจะไม่รอบคอบ แต่ว่าถ้าเราได้มามามาคัดลอกพระคัมภีร์ ข้อหนึ่งเราได้สมาธิ มีสมาธิ คือการที่เราจะคัดลอกเราก็ต้องอ่านก่อนถูกไหมคะ คือมันก็ทำให้เราทำงานได้สมบูรณ์แบบขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้าอะค่ะ ที่สามีก็ช่วยกันคิดอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่วางแผนทำไม่ได้ ข้อหนึ่งต้องต้องจัดเตรียมเวลาด้วย ไม่ไม่งั้นจะทำทำไม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อผิดพลาด ซึ่งจากปีที่แล้วอะทำพลาด แต่จะเอามาประยุกต์สำหรับปีนี้ค่ะ แล้วก็ คือถ้าเราจัดสมุดจัดสมุดแบบเนี้ย เวลาที่เราเขียนผิดอะเราสามารถฉีกออกได้ มันเป็นเทคนิคนะคะสำหรับทุกท่านที่จะเข้าร่วมในปีนี้ได้ แล้วก็ปากกานะคะ ก็ควรจะเป็นปากกาที่ลบได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณสามีอะค่ะ ที่คิดคิดสูตรนี้ขึ้นมาให้ <laughs> แล้วก็เวลาเวลาเวลาคัดอะค่ะ ถ้าเราเราจัดเป็น step อะคือหน้าแรกอะจะสวยมากเลย แล้วพอสุดท้ายเนี่ยมันตอนแรกคือเขียน แต่หน้าสุดท้ายถ้าเราจัดตารางไม่ตรงเวลามันจะเป็นเขี่ย ใช่ค่ะ แต่ทีนี้พอก็ขอบคุณพระเจ้าปกติแล้วเราจะทำงานเยอะมาก สมองเนี่ย สมองทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน อย่างเช่นคอโทรหา call center ระหว่าง call center ไม่รับ เราหยิบงานอื่นขึ้นมาทำแล้ว แล้วเสร็จแล้วพองานทุกอย่างมันจะเละหมดเลย <laughs> ไอ้สิ่งที่จะทำไม่ได้ แต่ทีนี้การคัดลอกตัวนี้มันทำให้เรามีสมาธิมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าปีนี้ถ้ามีโครงการแข่งขันอารักษ์จิ๋วและอารักษ์ผู้ใหญ่ ก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกท่าน อย่างปีนี้โบสถ์เรามีแค่สามท่าน อยากได้เพิ่มอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสามสิบท่าน ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสำหรับอันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะเห็นไหมคะ พระพรมากมายขนาดไหนมีการวางแผนกลยุทธ์ด้วยอยากบอกพี่ไลพี่ไลกับตูมนี่ประเภทเดียวกันน่ะไม่รักการอ่าน ไม่รักการอ่านนะจริงๆแล้ว แต่พอเราต้อง ลงมือ มี commitment ภาษาอังกฤษบอก commit กับพระเจ้าเอาไว้ตั้งปณิธานตั้งใจไว้กับพระองค์มันจะมีแรงผลักดันให้เราทำให้ลุล่วงจนได้